โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยผมแล้วกับเกม Minecraft กันอีกแบบมีชื่อว่า Scooby Doo and the Daisy Bell Curse นะครับผม อันนี้อะไรครับเนี่ยไม่ต้องสนใจผมก็ ปิดนะครับ โอเคผมก็อยู่ในหมู่บ้านเดิมนะครับ ก็นอนก่อนดีกว่าเนาะ เมื่อคราวที่แล้วนะครับผมเราวิ่งหนี เดซี่เบลมากันแบบโอ้จ้าละหวั่นเลยนะครับ ก็อยู่กับแก๊งเดิมครับผม โอ้ลุงเบน แล้วเมื่อกี้ตอนนี้ครับก็อยู่กับแก๊งเดิมนั่นก็คือเวลมาดิงกลี่นะครับ ใครอีกครับ มีใครอีกครับ เดฟนี่นะครับผมแล้วก็ เฟรด นะครับผมแล้วก็ตัวละครของเรานะครับ สกูบี้ดูนะครับผม นี่ครับก็แล้วตัวเรานะครับนั่นก็คือแช็กกี้โรเจอร์นะครับผมที่อยู่ในร่างของสตีฟนะครับ ก็เราก็มาเหมือนเดิมผมเราก็ต้องตามหาปริศนานะครับผมว่า ปริศนาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลองมาดูกันว่าปริศนา นี้ จะคืออะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดินเล่นในหมู่บ้านก่อนดีกว่าเนาะ ก็ เมื่อกี้นะครับเดฟนี่เจอเบาะแสแล้วนะครับ นั่นก็คือสมุดไดอารี่ของ ว่าไปพบอะไรอ่ะ เป็นเสื้อนะเป็นเศษผ้าที่คล้ายกับเสื้อของ ตัวเมื่อกี้ครับที่วิ่งหนีเมื่อ part ที่แล้วนะครับ พิกแมนเหรอ ที่ อยู่ว่าเป็นเดซี่เบลอะไรอย่างเงี้ย แต่ ที่แท้ก็ยังไม่รู้นะครับว่า เดซี่เบลคือใครนะครับ ก็มาดูเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเดซี่เบลคือใครนะครับ ไม่รู้ว่าชาวบ้านในละแวกนี้ใครคือเดซี่เบลก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าจะเป็น คนที่เป็นหรือว่าจะเป็นเฮนรี่แม็กคอยครับ หรือว่าจะเป็น หรือว่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับ ผีเดซี่เบลหรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นถ้าผีเดซี่เบลตัวจริง หรือว่าจะเป็นใครอะ เมื่อกี้ลุงเบน หรือว่าจะเป็นลุงเบนหรือเปล่าเฮนรี่ ที่เป็นเดซี่เบล ลุงเบนบอก นั่นไม่ใช่เขานะครับที่เป็นเดซี่เบล ต้องมีใครบางคนที่ต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนกลางคืนนะครับว่าเดซี่เบลคือใครกันแน่นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน คืนที่2นะครับ นั่นก็คือ chapter ที่2นั่นเองนะครับ ก็รอดูตอนกลางคืนนะครับว่าเดซี่เบลคือใครกันแน่นะครับ ก็รอดูเอานะครับ รอดูเอาเองนะ ว่าเดซี่เบลคือใครนะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นเฮนรี่แม็กคอยก็ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลุงเบนหรือว่าจะเป็นลุงเบนนะครับ ก็ คอมเมนต์นะครับว่าใครกันแน่นะครับ ใครคิดว่าลุงเบนก็ คอมเมนต์ว่าโอ้ย ผิดอัน เฮ้ยเผลอกระโดดข้าม โทษทีโทษที นะครับ ทุกคนครับ เวลามีชาวบ้านปลูกข้าวอยู่อย่ากระโดดข้ามนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถ Mystery Machine นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันตอนกลางคืนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ว่าใครกันแน่นะครับ คือ Daisy Bell นะครับ ก็โอเคครับผม เจอกันตอนกลางคืนนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอตอนกลางคืนนะครับ มาดูว่า Daisy Bell คือใครกันนะครับ โอเค เจอกันตอนกลางคืนครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครกันแน่นะครับ คือ Daisy Bell นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง โอ้แยกย้ายกันเข้าบ้านแล้วนะครับ โอเค มารอดูกันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Daisy Bell คือใครนะครับ สวยแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ เสียงเพลงดัง เอ้ย อะไร
Love of you.
ช่วยด้วยโอ้โอ้โอ้
It won't be a stylish marriage.
โอ้ โอ้โอ้ช่วยด้วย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 ช่วย
I can't afford a carriage,
ด้วย เดซี่เบลเดซี่เบลมาแล้วเดซี่เบลมาแล้วโอ้
but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
เดี๋ยว ไว้มาตอนเช้าทีหลัง คุณผู้ชมครับช่วยด้วยครับเดซี่เบลไล่ผมช่วยด้วยครับช่วยด้วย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 ช่วย
Daisy, Daisy, give me your answer too.
ด้วยช่วย ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โอเคครับเจอกันตอนเช้าครับ
I'm half crazy, all for the love of you.
คุณผู้ชม ครับ เดซี่เบลวิ่งไล่ ผมนะครับโอเคเจอกันตอนเช้าครับคุณผู้ชม
It won't be a stylish marriage.
เจอกันตอนเช้าครับ
I can't afford a carriage,
โอเคสวยครับโอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขาคือใครนะครับเฮ้ยเอนเดอร์เอนเดอร์
Daisy, Daisy, give me your answer too.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาแล้วโนโนมาแล้วมาแล้ว
I'm Half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
ก็มี แต่นักเรียน นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เมื่อกี้วิ่งหนีเดซี่เบลซะจ้าละหวั่น
Daisy, Daisy, give me your answer to. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two. Daisy, Daisy, give me your answer to.
นะครับผม
I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two. Daisy, Daisy, give me your answer to. I'm half crazy, all for the love of you.
ก็มีประมาณนี้ เนาะ
It won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two. Daisy, Daisy, give me your answer to.
ก็ตอนนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าใครเป็นเบื้องหลังของเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใครครับ
I'm half crazy, all for the love of you.
เดซี่หรือว่าจะเป็น คนที่เป็นเบื้องหลัง นี้เรื่องนี้หรือว่าจะเป็น
It won't be a stylish marriage.
ใครอะ เป็น เฮนรี่แมคคอย
I can't afford a carriage,
เรื่องนี้จะเป็น เบน
but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two.
ว่า เฮนรี่แมคคอย โอเคก็มีประมาณนี้ผมก็โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ยับโอเครูปก็โอเค
Daisy, Daisy, give me your answer to.
คอมเมนต์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะ